ธรรมบรรยายยามเย็นเนาะ วันนี้หลวงพ่อ บุญทัน อตฺถกาโม ได้มา พบปะตอนเย็น สุขกายสบายจิตสุขกายสบายใจนะกับทุกท่านทุกคน วันนี้เย็นของวัน เสาร์ที่ 4 เดือน ธันวาคม 2564 นะ เป็นแรม 15 ค่ำ เดือน 12 พอดี หมดเดือน 12 แล้วนะ อันนี้น้องพ่อมา พักอยู่ที่ บ้านนาเชือก วัดป่านาเชือกนะ แต่เย็นๆก็กลับอีกแล้วครับ พอมีเวลาน้องพ่อก็เลย ไลฟ์สดบางเล็กน้อย ไลฟ์สดบางเล็กน้อย ตอนนี้ ก็5 โมงกว่าๆแล้ว5 โมงกว่าแล้ว บอกฝากได้นะทุกคนคงเข้าใจพรุ่งนี้เป็นวันพ่อ ก็รวมแล้วก็เป็นเดือนแห่งวันพ่อนั่นแหละเดือนแห่งวันพ่อ วันพ่อก็มีในดวงจิตดวงใจของเราเนาะ วันพ่อวันแม่ด้วยอะไรด้วย รวมทั้งหมด ให้เข้าใจตามๆกัน ชีวิตของคนเรา มองไปข้างล่างเนาะมองไปโน้นข้างล่าง บริเวณ ที่พักสงฆ์ ที่วัดป่าที่พักของพระเจ้าพระสงฆ์เนาะ เป็นวัดเป็นวาก็ดีอะไรก็ดี บางที่บางแห่งก็เจริญด้วยวัตถุ มากๆเลย บางวัดก็ไม่มากเท่าไหร่ บางวัดก็ไม่ เจริญทางวัตถุ มากนัก เพราะ วัดสร้างด้วยตามกำลังของศรัทธาญาติโยม วัดนี้สร้างด้วยกำลังศรัทธาของญาติโยมทุกท่านทุกคน รวมกัน แต่ถ้า ทั่วๆไปก็ บางที่บางแห่งวัดที่ในชุมชนก็ อาจจะเจริญดี เจริญดี แต่วัดในชนบทก็อย่างที่มองเห็นนี่แหละ อย่างที่มองเห็น ไม่มากนัก แต่ก็พออยู่ได้ พออยู่ได้ ไม่น่าไม่มากเกินไป จริงๆพระเณรก็ไม่ค่อยมากนะปัจจุบันนี้ พระเณรไม่ค่อยมาก บางวัดก็มีรูปเดียวบางวัดก็มี ไม่กี่รูปอะ ไม่กี่รูป แล้วแต่ทั้งนั้นแล้วแต่จำนวนพระเจ้าพระสงฆ์ หลวงพ่อก็มาแต่โน้นมา ไปพอดีไปห้องส่งมา ไปห้องส่งที่สวทมหาสารคามนะวันนี้วันเสาร์ หลวงพ่อก็ไปหลายคืนด้วยกัน เสร็จ จาก ออกรายการวิทยุที่สวทมหาสารคาม คืน FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ เสร็จแล้วก็กลับไปวัดนิดหน่อยแล้วก็มาที่นี่ กัน มาก็พักผ่อนบ้างอะไรบ้าง เสียง บริเวณนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า เกี่ยวข้าวเสร็จกันนะเนาะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เหลือลง ก็เรียกว่าเหลือลงนาปัง ก็เรียกลงนาปังอีกทีหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ทำ ก็เรียกว่าทำนาเนี่ย กี่รอบกี่หนเนาะหลายรอบหลายหน นาปีนาปังเดี๋ยวก็นาปีเดี๋ยวก็นาปังอะไรสักอย่าง ก็ทำกันอยู่ แทบจะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเนาะ หลายหลายชีวิต ชาวไร่ชาวนาชาวสวน ก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นธรรมดาธรรมดา มันก็หน้าที่ของพระเจ้าประสงค์ หน้าที่ของพระเจ้าประสงค์ก็ ดำรงชีวิตแบบนักบวชนักพจน์ ก็เห็น เป็นสิ่งที่ ดีอยู่นะ ถ้าตั้งใจทำดีก็ได้ดีทันที ถ้าตั้งใจทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี วันนี้และวันก่อนๆก็เช่นกัน วันเดือนปีก็จะหมดไป วันเดือนปีก็จะสิ้นไปหมดไปสิ้นไปหมดไปเป็นต้น ช่วงนี้ก็แห้งแล้ง แต่ทางภาคใต้น้ำท่วมนะ ทางภาคใต้กลับเป็นน้ำท่วมไป ถ้าพูดถึงตาม ทางภาคใต้น้ำท่วมเนาะน้ำท่วมบางจังหวัด น้ำท่วมจริงๆ ตามที่ฟังข่าวติดตาม ฝนมันย้ายไปอยู่โน่น มันหนีจากบ้านเราแล้ว หนีจากภาคอีสานแล้ว ก็จะมาทีก็อีกนานเลยนี่ ก็จะมาทีก็อีกนาน หลวงพ่อให้ดูบริเวณต้นไม้ มันก็ดูแห้งแล้งอยู่นะ ดูแห้งแล้งอยู่นี่ อย่างที่เห็นนี่แหละ หลวงพ่ออยู่บริเวณพระประธาน ที่วัดป่านี่แหละ อยู่ข้างบนอยู่ชั้นบน <coughs> เดินอ้อมไปอ้อมมา หลวงพ่อคงพบปะสักบ้างเล็กน้อย <coughs> ก็ยังไออยู่หลวงพ่ออยากไอ <coughs> พอเว้นช่วงไปก็ รอจังหวะไอนั่นแหละแล้วก็มีน้ำมูกด้วยมีน้ำมูกด้วยขออภัยด้วยนะ มีน้ำมูกด้วย มันไม่หายไปจากไหนเลยได้เบาบางลงบ้าง ก็ทุเลาลงบ้างเสร็จแล้วก็มีมาอีกแล้วอะไรลักษณะ ถ้าอากาศเย็นก็เป็นประมาณลักษณะนี้ อากาศเย็น อย่างนี้ ทางนี้ ดูอะไรก็ช่างโดยมีความสุขเนาะ ดูสบายตาสบายใจฟังก็เช่นกัน ฟังด้วยความสบายหู ฟังได้รับความสบายใจอย่างเป็นต้น แล้วก็มีความสุขกัน มีความสุข อย่าไปสนุกสนานเกินไปนะ สนุกสนานเกินไป ก็พอปานนั้นแหละ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วถ้าเราหลงมันก็เป็นนี่ ถ้าเราเสพไม่หลงก็ดีเหมือนกันนะเสพแล้วไม่หลง แต่ส่วนมากมันห้ามไม่ได้นะห้ามไม่ได้ หลงหลงอย่างนั้นเลย หลงทางตัวเอง หลงทางกิเลส หลงทาง เศร้าหมอง หลงทาง ถ้าเราหลงเข้าไปแล้วก็เศร้าหมองเลย ไม่เบิกบาน ลืมธรรมะไปซะอะไรเนี่ย แล้วก็ลืม <coughs> สัจธรรมความจริงเข้าไป ถ้าเราฝึกหัดดูอารมณ์ของตัวเองดูนะ มันก็มีความสุขเนาะ มีความสุข ถ้าดูเป็นนะ ถ้าดูไม่เป็นก็เกิดความทุกข์ เกิดความทุกข์ขึ้นมาเลย ถ้าดูไม่เป็น ดูให้เป็น ดูให้ฉลาดนะ ดูให้ฉลาด ความเฉลียวฉลาดจะเกิดขึ้น ก็เรียกว่า ความสุขทั้งหมดทั้งมวล ความสุขทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดขึ้น ถ้าเราฉลาด ถ้าเรามีปัญญา มันก็วันเวลาผ่านไปผ่านไปนั่นแหละ จะสิ้นปีแล้วจะหมดปีแล้วจะสิ้นปีจะหมดปีแล้ว ถ้าพูดถึงปีพศนะ ปีพศนี่ปีพศนั้นหมดไปหมดไป แต่กาลเวลามันคงไม่หมดหรอกเขาคงทำหน้าที่ของเขาอยู่อย่างนี้แหละ กาลเวลา เขาทำหน้าที่ของเขา เราก็เกิดบังเอิญเกิดมาเจอซะ เกิดมาเจอ เราเห็นความจริงรู้ความจริง เกิดขึ้นมา เห็นความจริง ยอมรับความจริง ตามสภาวะของมัน ตามสภาวะของมันนะ อันนี้ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกเป็นวันเสาร์ วันเสาร์แรกของเดือน เสาร์แรกของเดือนเนี่ยนะวันนี้นะ เราถึงวันโน้นวันที่11 12ก็11ก็เสาร์ที่2ของเดือนอย่างนี้เป็นต้น เราต้อง ตามดูติดๆนะเนาะ ตามดูติดๆ เดี๋ยวดูมุมนี้ลองดูดิ ดูมุมนี้ลองดูเนาะ มุมนี้ ปรากฏขึ้นแล้ว ต้นไม้ก็ดูเหี่ยวแห้งไป มีบางต้นที่ยังเขียวอยู่บางต้นก็ ใบก็ร่วง ใบก็ร่วงไปเยอะ โน่นดูดิ มองเห็นท้องฟ้า หลวงพ่อพยายามที่จะ ให้เห็น ให้มองหลายมุมหลายๆมุมหลายๆฉาก มองเห็นพื้นดินด้วย มองเห็นพื้นดิน มองเห็นยอดไม้มองเห็นพื้นดิน มองไปข้างบนก็เห็นแผ่นฟ้ามองเห็นฟ้า มองลงมาในหัวอกหัวใจของเราความคิด ก็เห็นจิตเห็นใจตัวเองเนาะ เห็นจิตเห็นใจเห็นตัวจิตตัวใจเห็น อารมณ์เห็นความคิดเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง เรามองเห็นความ มองเห็นแล้ว เรามองเห็นจิตใจตัวเองแล้วเรามีความสุขไหม เรามีความสุขกันไหม เราต้องดูแล้ว นี่มันเป็นตัวชี้วัดเหมือนกันนะเป็นตัวชี้วัด จิตใจของเราเนี่ยถึงเวลานั้นก็ มันก็รุ่มร้อน บางครั้งบางคราวมันก็เย็นบางคราว เราจำไว้ตอนที่มันเย็นนะ ที่มันเย็นสบายเราจำเอาตอนนั้น อย่าไปจำเอาที่มันรุ่มร้อน ถ้าไปจำเอาที่มันรุ่มร้อนนะมันไม่จบหรอกมันไม่จบ ที่รุ่มร้อน อย่าปล่อยไปตามธรรมชาตินะเราต้องฝึกต้องฝืน เราต้องฝึกต้องฝืน อย่างนี้ ตอนนี้ก็มองเห็นนะ มองเห็นกันได้ชัดเลย มองเห็นกันได้ชัดเลย ชัดเจนดี ชัดเจนดี พระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำลงต่ำลง เดี๋ยวไปก็หมดแล้ว มองเห็นนิดเดียวเท่านั้นเอง พรุ่งนี้ก็หมุนกลับมาใหม่ พรุ่งนี้หมุนกลับมาใหม่ เย็นนี้ก็จะเป็น มืด ก็มีอย่างอื่นไล่ความมืด มีแสงไฟบ้างอะไรบ้างมาไล่ความมืด แล้วเราก็มองเห็น องค์พุทธรูป สร้างมานี่คือฝีมือมนุษย์เรา ฝีมือมนุษย์เรา สร้างมาดูสวยงาม ฝีมือของมนุษย์ไม่ใช่ธรรมดานะ ตกแต่งประดับประดา ตกแต่งประดับ ประดิษฐ์ประดอยเก่งมากเก่งมาก ทำซะสวยหรูเลยทำซะอย่างดีเลย ทำซะอย่างดีแล้วก็รักษาดูแลรักษาไว้ อันนี้อย่างนี้ไม่มีจิตไม่มีวิญญาณครอง เราต่างหากที่มีจิตมีวิญญาณครอง ที่สุดวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องบอก เราต้องไปแล้วเราต้องลาโลกนี้แล้ว ก่อนที่ลาโลกเรามีคุณงามความดีประดับไว้ในโลกไหม มีคุณงามความดีประดับไว้ในจิตใจของเราไหม ต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ ตอบให้เป็น ต้องฉลาดนะ ต้องฉลาด มีสติ พร้อมกับปัญญา มีสติพร้อมกับปัญญา ถ้าปัญญาเกิดแล้วก็ มันจะขับไล่อย่างอื่นไป กำจัดความ คับแค้นใจก็ดีกำจัดความมืด ที่มันผุดมันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา อย่างนี้ อ้าว มืดค่ำแล้ว มืดแล้วค่ำแล้วมืดแล้วค่ำแล้ว เสียงนกร้องมั่งอะไรบ้างบินอยู่บนฟ้านะ ก็เขากลับรวงกลับรังกลับที่นอนเขา เขากลับที่นอนนะ กลับบ้านเขานะ เหมือนกับพวกเราไปนู่นไปนี่ เช้ามาก็ออกไปทำมาหากินเสร็จแล้วก็ได้เวลาก็กลับบ้าน นกหนูก็เช่นกัน นกน่ะ กลับไปนอน หนูก็จะหากินกลางคืน หากินกลางคืน อย่างนี้ เราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา แต่เป็นไปได้ก็อย่าไปเบียดเบียนเขานะ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเบียดเบียนเขา เบียดเบียนกันไม่ดีหรอก ไม่ดีเลย ด่ากันก็ไม่ดี นินทากันก็ไม่ดี ให้ร้ายเขาก็ไม่ดีในลักษณะอย่างนี้ ให้ร้ายเขาก็ไม่ดี ที่สุดของมันก็จบลงที่ เดือดร้อน เดือดร้อนสร้างความเดือดร้อน วันนี้เราทำอะไรบ้างวันนี้ เราต้องสรุปประมวลผลให้ได้ พรุ่งนี้จะทำอะไรต่อ ชีวิตทั้งชีวิตเราจะทำอะไรนะอย่างนี้ จะทำอะไร หลายคนก็หวังร่ำหวังรวยบางคนก็ หวังที่จะมีอยู่มีกินอะไรลักษณะ เราต้องเห็นเราต้องรู้ เราต้องประคับประคอง ประคับประคองตัวเองนะ ประคับประคอง ให้ไป ในทางที่ดี อยู่ในเกณฑ์ของคุณงามความดีให้ได้ อย่าไปโง่เขลาเบาปัญญานะ อย่าไปโง่เขลาเบาปัญญา จิต อะไรวะ ถ้านั่งสมาธิก็ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธพุทโธพุทโธ พุทโธรู้ค่าของตัวเอง ธัมโมรู้ค่าของตัวเอง สังโฆก็ต้องรู้ค่าของตัวเอง ที่สุดของมันก็รู้จักรู้ค่าของคนอื่นด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ ต่างคนต่าง อยากมีความสุขอยากมีความสบายอยากได้ความสบาย คงไม่มีใครปรารถนาอยากเป็นทุกข์อยากมีทุกข์หรอก ไม่แต่ชื่อยังไม่อยากตั้งเลยนะ แต่จิตใจเราจะชอบได้ยังไง ชอบความสุขชอบความสบายกันทุกท่านทุกคน ชอบความสุขกันทุกชีวิต ทุกชีวิต ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเบียดเบียนกันเนาะ เป็นไปได้ก็อย่าไปเบียดเบียนกันเลย เบียดเบียนกันไม่ดีแล้ว ไม่ดีเลย อันนี้ก็เช่นกัน เราเห็นยอดไม้ ไม้มีต้น มีรากมีเง่า มีรากมีเง่ามีต้น มีกิ่งก้านสาขา มีใบมีอะไรมียอดมีอะไรลักษณะ อย่างนี้ คนเราก็เหมือนกัน เรายืนขึ้นตั้งขึ้นแล้วสูงโด่ขึ้นมาในลักษณะ อย่างนี้ สูงโด่ขึ้นมาสูงเด่ขึ้นมา เนาะอย่างนี้ หลวงพ่อเดินรอบ เดินรอบอยู่กับพุทธรูปนะ เดินรอบรอบไป เดินรอบไปวนไปวนมาอยู่ข้างบนนี่ ก็คงพอสมควรนะวันนี้หลวงพ่อตั้งใจว่า พบปะไม่นาน ก็อาการจามอาจารย์ไออาการไอก็ยังมีอยู่ ขอมีความสุขกันทุกๆคนนะ สาธุสาธุสาธุ